ทำยังไงดีเนี่ยคุณเพิดคุณเผาก็ไม่อยู่ออฟฟิศด้วยอะ
สวัสดีครับ
รู้ไหมคะ ว่าตอนที่พี่วัดเลือกพี่สิ ดาวดีใจแค่ไหน ที่พี่วัดเลือกคนที่เหมาะสมและสมบูรณ์แบบมาเป็นคู่ชีวิต แต่ตอนนี้ดาวรู้แล้วล่ะค่ะ ว่าตัวเองคิดผิด ดาวไม่แปลกใจเลยอะ ว่าทำไมพี่วัดถึงหนีกลับมาเมืองไทยแล้วทิ้งพี่ไว้ที่นั่น
ดาราชา แกจำใส่หัวของแกไว้เลยนะ แกไม่มีวันที่จะได้วัดไม่เด็ดขาด เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าแกกับฉัน มันอยู่คนละชั้นกัน แกไม่มีวัน ที่จะได้ขึ้นมายืนบนที่ของฉัน ได้ยินไหม
หลีกไป คุณวายุ
ไปเถอะครับ
สารเลยนะ
เดี๋ยวก่อนค่ะคุณวายุ คุณจะพาฉันไปไหนอ่ะฉันต้องทำงาน
โดนเข้าไปแบบนี้ยังทำงานไหวอีกเหรอครับ ไม่ต้องบอกผมก็รู้ครับ ว่าคุณโดนทำร้ายมา ขึ้นรถเถอะครับ จะขึ้นดีๆหรือจะให้ผมอุ้มครับ
อุ้ยไม่ต้องค่ะเดี๋ยวฉันขึ้นเอง ไม่เป็นไรค่ะ
BugabooInter